ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านชื่ออัญชันคาเฟ่
ครับ
ผมชอบมากเลยเขาตั้งชื่อร้านอัญชันคาเฟ่เพราะอะไรวะเขาต้องเป็นคนเก่าแก่และโบราณ
ก็ใช่ถึงเอาดอกไม้ชนิดนี้ขึ้นมาเป็นชื่อร้านเลยดอก
ใช่ไหม เออตั้งชื่อ
เจ้าของร้านก็น่าจะอายุประมาณหกสิบกว่า
อัญชันอะไรเงี้ย เฮ้ยผมว่าน่าจะเกิน
หน้าหน้ามีเจ็ดสิบหน้ามีเจ็ดสิบ
เออน่าจะ
อ่าประมาณนั้นเพราะว่าถ้าแบบ
หน้า
ผมว่าน่าจะเจ็ดสิบกว่าด้วยเพราะว่า
น่าจะ
โดยเฉพาะฟังฟังชื่อฟังชื่อเมนูเนี่ย
โอ้โห
มะแขวน
มะแขวน
อ่า
มีมะแขวนอีกต่างหาก
มะแขวนด้วย
เมนูในวันนี้คือเนื้อวากิวทอดน้ำมันมะแขวน
อ่า
โอ้โห
ท่านผู้ชม คนเราต้องคิดขนาดไหนอะที่เอาเนื้อวากิวแต่มาทอดน้ำมันมะแขวนทอดด้วยนะ ไม่ได้ย่างไม่ได้อะไรทั้งสิ้นผม
ไม่ได้ยาก
เอ๊ะมันต้องมีอะไรพิเศษ
ถ้าให้หนูเดานะเขาจะเป็นคนเอ่อเป็น
อืม
คนที่อายุเยอะ
อืม
และแบบว่ายอมรับโลกสมัยใหม่แต่ยังยังรักในสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยอัญชันมะแขวนของเดิมๆแต่เอาเนื้อวากิวมาทำอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วแล้วผมว่าเขาน่าจะเลือกที่เออมันน่าจะเคี้ยวง่ายนะอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ถ้าเป็นการทอดมันอาจจะเคี้ยว
วากิวไง
ใช
วากิวแล้วเขาก็ชื่อร้านร้านจะเอาผู้ใหญ่อ่ะ
่ คนแก่ฟันไม่ค่อยมีก็เออ
คุณพูดมาเนี่ยในทางหนึ่งเลยเวลาจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต้องเอาให้มันหมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่เราต้องเจาะเจาะลึกเจาะลึก
สำหรับผมมองอีกทางหนึ่งผมมองอีกทาง
เอาเอามองไงครับ
มันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเขาเป็นผู้ใหญ่นะ
ไม่รู้เรื่องนะ
เอามาคุยได้ไหมเชิญเชิญเชิญท่านมาได้ไหม
ได้มาดูเลยกันท่านผู้ชมครับมันไม่ธรรมดานะเนื้อวากิวทอดน้ำมันมะแขวน นี่คือฟิวชั่นของฟิวชั่นเลยนะนี่มันคือฟิวชั่นเลยนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวัชราพรลิมวชิรคมจากร้านอัญชันคาเฟ่ครับ
ใช่ ว้าว คุณกิฟต์สวัสดีครับ
โอ้คุณช่วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับอายุแปดสิบแล้ว
มา
เออไม่ถึง
หน้าตายังอย่างนี้อยู่
ก่อนอื่นขอโทษก่อน
ไปดึงหน้ามา
ขอโทษเรื่องอายุก่อนเราเข้าใจว่าคุณกิฟต์อายุเจ็ดสิบแปดสิบเลยอะไรเงี้ย
น่าจะอายุเยอะอะตอนแรกอะเพราะว่า
เออชื่อนั้น
ทำไมตั้งชื่อร้านว่าอัญชันคาเฟ่
ร้าน
เพราะว่าชอบดอกไม้ไทยที่เอามาทำอาหารได้อะค่ะมันก็จะเป็น
อืมอืม
signature ของร้านได้
หนูทำอะไรมาก่อนก่อนมาทำนี่
เป็นพนักงานประจำค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ทำไฟแนนซ์ ทำ Marketing Market Research ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาเปิดร้านอาหาร หลังจากนั้นก็
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คือมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาเปิดแล้วเขา success แล้วเราก็เลย เฮ้ย อยาก อยากรวยเหมือนเขาอะค่ะ สรุปก็เลย ก็เลยมา มาทำธุรกิจส่วนตัว
โอ้ถ้า
เห็นเขาเปิดเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ พอมาทำอะ ก็เลยต้องทิ้งงานประจำไปเลยเพราะว่าทำไม่ไหว
อืม ท่านผู้ชมครับลูกผัวทิ้งหมดไม่มีเหลือ
ค่ะ
ยังอยู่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 ดีหมด
เยอะยังอยู่เปล่า
ค่ะ อยู่ <chuckles> สอง
มีลูกกี่คน
คนค่ะ
สองคนแล้วแล้วสามียังทำงานประจำอยู่
ใช่ค่ะ
ที่ผมชอบเขามากที่สุดเพราะอะไรวะ
อะไรครับ
ท่านผู้ชมครับ ไอ้นี่เนี่ยมันนักกอล์ฟตัวจริง ท่านผู้ชมครับนี่คือนักกอล์ฟตัวจริงนะไอ้กิฟเนี่ยไม่ได้พูดเล่นท่านผู้ชมครับ
คือคือตีกอล์ฟเก่ง
เก้าหลุมเนี่ยท่านผู้ชม
อ่า
เก่งมาก
ตีคุณคุณไม่มีทางผมการันตีเก้าหลุมเนี่ย
เท่าไหร่
มีร้อยครับ
โอ้
ร้อย under เหรอฮะ
เก้าหลุมตีร้อยทีอ่ะ
ตีจนเหนื่อยอะค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
อยากร้อยทีนะเก้าหลุม
เดี๋ยวนะอันนี้ที่เราเคยได้ยินตำนาน
สิบแปดหลุมนี่ยังเก่งคุณสกอร์เท่าไหร่เร็วๆก็เก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่า
อุ๊ย
ประมาณเก้าสิบ
ได้เหรอคะ
เดี๋ยวอ๋อ
ไอ้นี่ยังอุตส่าห์ตีอยู่ท่านผู้ชมผมเนี่ยสกอร์วันไหนผมตีเนี่ยสิบแปดหลุมเนี่ยถ้าวันไหนผมตีเกินเจ็ดสิบแปดนี่หงุดหงิด
โอ้
ผมหงุดหงิดจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะแต่ไอ้นี่แค่เก้าหลุมตีไปแล้วร้อยหนึ่งถ้ามุดว่าสิบแปดหลุมก็มีสองร้อยที
ค่ะ
คุณตีไหม
ค่ะ
สนามเขาไล่คุณออกไหมเนี่ย
ต้องประมาณสักหกชั่วโมงอะค่ะ
ไม่ใช่ อา
โอ้
อา
โห
อย่างนี้เขาเรียกว่าใช้สนามแบบคุ้มค่า
คุ้มคุ้มคุ้มง่า
ค่ะ
อาหนูจะบอกให้นะว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนครั้งแรกที่หนูตีหนูเป็นคนไม่เคยตีกอล์ฟไม่เคยใช้โปรจับตีเองเขาบอกให้ไปหัดไดแบบว่าเอาลูกกอล์ฟไปไดแล้วไม้เจ็ดตีโดนลูกก่อนตีโดนลูกปุ๊บออกรอบเลย
ใช่
วันแรกหนูให้อาทายว่าหนูหมดไปเท่าไหร่
กี่หลุมเล่นกี่หลุม
สิบแปด
ร้อยหนึ่ง
พันกว่า
เห็นไหม <laughs> มีค่ะ
โอ้ยงั้น งั้นงั้นผมเจอแล้วญาติญาติด้วยกันแต่นั่นคือชีวิตไง มันเป็นชีวิตของนักต่อสู้แล้วเธอก็มาสร้างร้านชื่ออัญชันคาเฟ่
ใช่
แล้วเธอก็ไปคิดว่าเนื้อวากิวมันต้องทอดด้วยน้ำมันมะแขว่นมันถึงจะอร่อยและที่สำคัญเนื้อวากิวของเธอมาจาก
คาโกชิมะ
คาโกชิมะค่ะ
คาโกชิมะซึ่ง
เป็นเกาะทางใต้เป็นเกาะคิวชูของญี่ปุ่นนะครับเป็น
ทางใต้
อ่า
เกาะที่แบบเวลาเขาเลี้ยงพวกเนื้อวันเนื้อแบบเนี้ยเขาจะแบบ blend แล้วก็ดูแลมันดีดีเลยเพื่อให้ได้เนื้อที่นุ่มที่สุด
เอางี้เอางี้พูดพูดง่ายๆแล้วกันเกาะใหญ่ๆเขาเรียกเกาะฮอนชูอันนี้คือคิวชูแล้วถ้าพูดนี้จะยิ่งเข้าใจใหญ่ฟุกุโอกะ
คิวชู ฟุกุโอกะ
ตรงนั้นอ่ะแต่มันลงไปข้างใต้เลยมันอยู่ข้างใต้
ใช่ ครับใช่อยู่ข้างใต้เลยเนื้อนี่ดี
และเนื้อนี่ดี
ค่ะ
มาก
ไอ้นี่ก็ไปเอาเนื้อที่ดีที่สุดมาครับ
ที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
นี่ที่นี่ที่แรกเลยนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
สาขาไหนนี่อยู่ในสาขาไหน
วิภาวดีค่ะ
อันนี้อยู่วิภาวดี
วิภาวดีสิบแปด
มีกี่สาขา
สี่สาขาค่ะ
โอ้โห
เป็นไงลาออกจากงานเห็นเขารวยเปิดบ้างสี่สาขาเลยครับอัญชัน
อัญชันคาเฟ่นี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อกินอยู่สาขาวิภาวดี
วิภาวดี
มีสาขาไหนบ้างครับ
วิภาวดีสิบแปดนะคะริมถนนแล้วก็พุทธมณฑลสายสองสุขุมวิทสี่สิบเก้าที่แลกเก็ตคลับแล้วก็ปฏิพัฒน์สิบห้าค่ะ
ขายอะไรอะร้านอะ
อาหารไทยโบราณค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมอยากกันนั้นเลย มันต้องพิสดารมหัศจรรย์แน่นอนเราดูพร้อมๆกันเลยไหมเนื้อวากิวทอดน้ำมันมะแขว่นจากอัญชันคาเฟ่ครับ นี่ฮะดูสักก่อนนี่สาขาไหนลูก
สาขาวิภาวดีค่ะ
วิภาวดีครับวิภาวดีนะครับอันนี้มันใกล้หนามกอล์ฟไงท่านผู้ชมไปมาสะดวก นะฮะก็เลยดูแลสาขานี้เป็นหลักเลยนะฮะนี่ฮะดูดิฮะไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม ดูดิ
นี
โอ้โห กิฟนี่คือเครื่องทั้งหมดถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ดูวิธีการเริ่มต้น
ค่ะเริ่มต้นทำซอสก่อนนะคะน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพักซอสไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ที่ร้านเราใช้น้ำมันมะกอกนะคะสำหรับทอดเนื้อตัวนี้นะคะ นำเนื้อวากิวตัวนี้ไปทอดนะคะ ในน้ำมันด้านละสิบวินาทีพอค่ะ เพื่อให้เนื้อมันกรอบด้านนอกแล้วก็สะดุ้ง
ให้มันตึง
ใช่ค่ะให้ผิวมันตึง
อืม นี่นี่นี่
ค่ะ
ด้านละสิบวิพอ
ค่ะ
นี่เอามานี่มาวางไว้อ่า
ค่ะ พักแล้วหั่นค่ะ ด้านในจะออกเป็นสีแดงอยู่นะคะ
นี่หันมันมืออาชีพหน่อยเฉียงหน่อยเฉียงหน่อยอ่านี่
ค่ะ
อย่างนี้
จัดวางใส่จาน
ครับ
ทีนี้เราเอาน้ำซอสที่เตรียมไว้
เมื่อกี้
ทีแรกค่ะ
อ่าอ่า
ราดลงไปบนตัวเนื้อค่ะ
นี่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  ซิกแซกซิกแซกเพื่อให้มันลงไปให้หมด
ให้ทั่ว แล้วตัวนี้ค่ะใช้มะแขว่นนะคะโรยให้ทั่วค่ะ
ฮะ อ่ะ อ่ะเอามาแขวนโรย
ค่ะ แล้วเราใช้น้ำมันมะกอกที่เราทอดเนื้อนะคะ ลงไปอุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ให้ร้อนฉ่าเลย
อ๋อฉ่าเลยก่อนอ่ะ
ค่ะ แล้วก็ราดลงไปบนตัวเนื้อ
นี่ดูนี่นี่อันนี้เท่อันนี้อันนี้นี่ดูด้วยนะพอลาดลงไปท่านผู้ชมมันขึ้นอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะน้ำซอสมะแขว่นกลิ่นจะขึ้นเลยค่ะ
มันจะรัดตัวแบบ
เออเออ
แล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยดอกอัญชัน
ผักชี ดอกอัญชันซึ่งเป็น signature ของร้าน
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟคู่กับ
เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มพริกตำค่ะ
น้ำจิ้มพริกตำเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เนื้อวากิวทอดน้ำมันมะแขว่นครับ อย่ากันนั้นเลยนะฮะ ทางใครทางมันนะฮะ
ลุย นะครับโอ้ยมันนุ่มเลยเอาส้อมจิ้มเลยอ่ะ
แหมคุณโคโกชิมะนะฮะ
ตัวนี้เป็นส่วนเนื้อสะโพกนะคะ แต่ว่ามีมันแทรกแล้วก็นุ่มด้วย ปกติสะโพกจะไม่นุ่มขนาดนี้ค่ะ เนื้อเขาดีจริงๆ
โอ้โหเนื้อดีมากอ่ะ เงียบกริบเลยตอนนี้
ไม่ต้องน้ำจิ้มก็ได้อ่ะ
จิ้มจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม ไม่ได้พูดเล่นลองจิ้มเนื้อก่อน
ตัวเนื้อครับ
อืม
มันมีความนุ่มมากแล้วก็ที่เขาเอาไปทอดแล้วยังไม่ได้ปรุงอะไรกับเนื้อเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยต้องการให้ให้ให้ความสำเร็จของตัวคาโกชิมะเนี่ยมันขึ้นมาข้างบนนะแล้วมันออกกับพุ้งแก้มข้างๆเนี่ยเวลาเราได้กลิ่นเนื้อของเขามันจะหอมๆแล้วมันยังคงนุ่มอยู่นะฮะผิวด้านบนเนี่ยตั้งใจอย่างนี้จริงๆเพื่อให้มันแบบ
กินเนื้อมะแขวนด้วยกินด้วย กิน กินกับมะแขวน
มันตึงๆนิดๆแล้วมีความสุกหน่อยๆมันจะไม่ไม่เสมอเหมือนเราเวลาเราเอาไปย่างอะ feel มันจะโดนราดและลวกแบบเป็นหย่อมๆอร่อยมาก
กินกับมะแขวนหรือยัง
กินกับมะแขวนแล้วครับหอมมาก
กินกับมะแขวนอืม
บำรุงเลือดด้วยค่ะ ตัวมะแขวน
อืมไม่ต้องมาบำรุงอะไรหรอก
ตอนนี้เอาอร่อยเลย
เอาอร่อย
แต่เอาแน่ๆนะคุณผู้ชมดูนะ สิบวิของเขามันทำให้เราได้เนื้อที่เป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะขอบด้านนอกมันจะสุกเต็มที่เพื่อเอาความกรอบอย่างที่บอกเลยแต่ยังมีความนุ่มอยู่และเนื้อข้างในมันฉ่ำมีมันแทรกเป็นเส้นๆนี่คือทีเด็ดของคาโกชิมะเลยครับ
เชิญครับ
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมต้องไปชิมด้วยตัวเองนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็ด้านติดวิธีเขาทอดมันมันมีผลครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ทุกอย่างลงตัวไม่คิดว่ากับมะแขวนแล้วรสชาติมันจะแบบถ้าคนชอบสมุนไพรบอกเลยว่าต้องสั่งเมนูนี้นะครับอัญชันคาเฟ่กับเมนูเนื้อวากิวทอดน้ำมันมะแขวนเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
หวานดีเลยอ่ะ
แต่อ่ะคุณกิ๊ฟครับ ส่งท้าย อยากจะบอกว่าใครเป็นคนหั่นเนื้อ
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หนูหนูก็อยากรู้ใครเป็นคนหั่นเนื้อ
แม่ครัวครับ
แม่ครัวค่ะแม่ครัว
คือเอาจริงๆอ่าหนูขอสอนเทคนิคในการหั่นเนื้อคือหั่นเนื้อเฉียงเฉียงเนี่ยมันถูกแล้วแต่ยังยังถูกไม่หมด
อยู่ทางด้านนู้น
เออแม่ต้อง
ยังไงครับ
อ่ะ
ฟังนะแม่ต้องตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
อ่ะเดี๋ยวหนูให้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 คุณถ้าสมมติว่าแม่ให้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 คุณคุณกิฟเลยทำตามหนู
เอากิฟอ่า
ถือไว้ถือไว้
อ๋อค่ะ
กิฟลองดูอ่า
เวลาเวลาจะหั่นเนื้อเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยครับคือถ้าเราจะหั่นเฉียงเฉียงเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้อย่าว่าหาว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำ
อยู่ฮะ มึง
อ่าอ่าอ่า
หั่นแบบเนี้ยมันโอเคแล้วแต่ถ้าหั่นเฉียงดีๆกว่านี้ต้องเฉียงอย่างนี้ครับ เวลาหั่นเวลาหั่นอ่ะ
ต้องเอาตา
บอกแม่ครัวเลยต้องหั่นอย่างนี้
เพราะเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้เราไปเห็นเขาหั่นใช่ไหมเขาทำเขาทำไงเขาทำไงครับ
หั่นไม่ เขาหั่นอย่างนี้หั่นอย่างนี้หั่นไม่ใช่
ไม่ใช่
หั่นเฉียงถูกทีคือ
อืม
ใช้ตาขวาเล็งนะคะใช้ตาขวา
อ่าใช่ฮะ
อ่า
เล็ง
ฝากไว้หน่อยฝากแม่ครัวนี่
ตั้งใจเข้าใจป่ะ เข้าใจยังอ่า เมื่อกี้เขาไปเห็นตอนเข้ารายการครับเนี่ยยืนหั่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ไม่ถูกไม่ถูก
มันไม่ถูกครับ
อย่าไปสอนแม่ครัวไปสอนแม่ครัวจำนะจำนะ
เมื่อกี้เราเห็นจริงๆคืออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ที่ถูกคือพร้อมกันนี่ อืมเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยกิฟเมื่อกี้มีเกิดจะทิ่มตา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกิฟ
ก็คุณก็คุณไปตีกอล์ฟได้เจ็ดสิบ
ไปตีค่ะ
อ๋อเออใช่
กว่า
ลองดูครับสำหรับผมคนเดียว มะแขวนผมเพิ่งรู้ว่าถ้าใช้น้ำมันขนาดนี้โดยไม่ได้เอามันไปทอดนะฮะเอาแค่น้ำมันร้อนๆแล้วไปราดมันกลิ่นรสของมันยังอยู่ครบ
อ่า
จริง
ทุกอย่าง
ดีเลยอ่ะ
แล้วมันงดงามมากกับการกินกับเนื้อ เพราะฉะนั้นสำหรับผมแม้เนื้อนี้จะไม่ได้มีทานทอดอะไรเลยก็ตามเอาไปกริล
อืม
แล้วทำมะแขวนทำมะแขวนแบบนี้มาใส่ผมก็เชื่อว่าอร่อยอยู่ดี
อืม
ผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องราวใหม่ๆที่กิฟนำมาเสนอกับเราขอบคุณคุณวัชราพรขอบคุณร้านอัญชันคาเฟ่ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดกิฟ เชื่อ ร้านเนี่ยเราเปิดสี่แล้ว
ค่ะ
อ่า
ไปเปิดเป็นห้าเป็นหกเป็นสิบเลยได้เลยแต่เลิกตีกอล์ฟเถอะลูก <laughs> เลิกไปเลยเลิกไปเลยลูกลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
วันหนึ่งจะต้องระวังเรื่องนี้ข้อควรระวังในการใช้หลอดดูดน้ำครับการดูดน้ำผ่านหลอดเนี่ยจะทำให้เครื่องดื่มเนี่ยไหลผ่านฟันของคุณเนี่ยมันช้าลงเพิ่มโอกาสในการเกิดฟันผุเขาว่าอย่างนั้นนะ
พี่ออฟบอกว่าเวลาดูดต้องผ่านฟันใช่ไหม
อืม
ไม่ต้อง ยัดเข้าไปลึก
กุ้งอบวุ้นเส้นครับ วิธีทำมันง่ายจริงๆ
ดีอ่ะมันแบบมัน
ผมว่าดีอ่ะท่านผู้ชม
มันง่ายและอร่อยคุณผู้ชม
คืออันนี้มันอันนี้มันทำที่บ้านได้เลยนะ
สุกี้ในพันเฮ้ย
ครัวคุณต๋อย
ตำแหน่งเว้ย อันนี้ก็คือพี่พันนี่แหละ